เร่งปิดรูรั่ว แจงพม่าไม่ได้พังกำแพง แต่หนีออกนอกเขตควบคุมโควิดจริง จากกรณีที่มีผู้โพสต์ภาพกำแพงพัง และระบุว่าบริเวณหลังตลาดกุ้ง พบชาวเมียนมาลอบหลบหนีออกจากอาคาร ซึ่งอยู่ในเขตควบคุมโควิด ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาตรวจสอบ และนำลวดหนามมาขวางไว้ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีชาวเมียนมามาลอบหลบหนีออกมาเป็นจำนวนเท่าไหร่ สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการตรวจสอบพบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นกำแพงเก่าที่มีสภาพก่อสร้างไม่เสร็จมานานแล้ว โดยชาวบ้านจำนวนมากก็ใช้เส้นทางดังกล่าวเพื่อเดินทางไปยังตลาดกุ้งมาเป็นเวลานานแล้ว ส่วนเรื่องที่พบคนหลบหนีออกมาก็พบว่ามีจริง แต่ยังไม่ทราบจำนวนว่ามีเท่าไหร่ โดยเส้นทางที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจได้มีการนำรั้วลวดหนามมาวางกั้น แต่อาจจะด้วยความที่มีรั้วลวดหนามเพียงชั้นเดียว จึงทำให้ผู้ที่คิดจะหลบหนีออกมา โดยมีการเสริมแท่งเหล็กหรือแผ่นปูนวางทับแล้วเดินเข้ามาได้ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารยังมีการส่งหน่วยเข้ามาลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด